กราบสวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับผม Max Puttipong นะฮะสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึงเรื่องรถไฟญี่ปุ่น Kiha183 นั่นเองนะครับ ตอนนี้ที่แน่นอนแล้วนะฮะก็เสร็จมาแล้ว 1 ชุดนะครับผม 4 คัน เตรียมความพร้อมกันหรือยังนะทุกคนนะก็ใกล้แล้วนะครับผมที่ รถไฟญี่ปุ่นคิฮะเนี่ย จะไปวิ่ง เป็นรถไฟนำเที่ยวนะครับเที่ยวแรก ประเดิมเลยนะฮะตามรายงานข่าวที่หลายๆที่แจ้งมานะครับผมก็เป็นเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นั่นเอง ซึ่งนะหลายเพจหลายข่าวหลายสำนักรวมถึงเพจที่ญี่ปุ่นก็ ออกมานำเสนอตีแผ่กันเรื่องนี้กันไปทั่วเลยนะครับผมว่า รถไฟญี่ปุ่น Kiha183 เนี่ยจะไปวิ่งที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับผม ล่าสุดนะครับผมทางการรถไฟก็ได้ให้ข้อมูลกับ ทีมข่าวหลายแห่งนะฮะว่าในเดือนธันวานี้ ก็จะเปิดวิ่งเป็นขบวนรถนำเที่ยวนะครับผมโดยใช้รถไฟญี่ปุ่น Kiha183 นะฮะในการทำขบวนรถไฟเที่ยวเขื่อนป่าสักนะฮะแต่ก็ ยังไม่ระบุอีกนะครับว่า วันไหนอะไรยังไงนะฮะ ทุกอย่างมันต้องแบบ มีความลับมีอะไรอยู่ข้างในเสมอนะครับผมแน่นอนนะครับผมก็ทางเพจของทาง PR การรถไฟเองก็ ยังไม่ได้มาโพสต์ชี้แจงในเรื่องนี้นะครับผมทางเพจ PR ก็จะ โพสต์ประมาณว่าใกล้ๆวัน2วันเนี่ยแหละถึงจะโพสต์เรื่องการขายตั๋วนะฮะเขาก็จะชอบแบบเซอร์ไพรส์เรานะครับผมทำให้เราแบบเตรียมตัวกันไม่ถูกนะฮะประมาณนี้นะฮะ แต่เจ้า Kiha183 เนี่ยนะครับผมก็ยังมี ภารกิจนะครับที่ยังต้องทดสอบอีก2เส้นทางนะทุกคนนะ ก็ จะทดสอบไปที่ลพบุรีกับชะอำหัวหินนะฮะประจวบนะครับ ใน2เส้นทางนะฮะ คาดว่าจะแล้วเสร็จประมาณ สิ้นเดือนพฤศจิกายนนี้หรือเปล่านะครับผมก็ยังเหลือเวลาอีกประมาณ2อาทิตย์กว่าๆนะฮะ ในการทดสอบนะครับผม ส่วนรถไฟ เราพูดถึงรถไฟนำเที่ยวเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ใน เดือนพฤศจิกาธันวามกราเนี่ยที่เปิดวิ่งเมื่อตอนพฤศจิกาต้นเดือนเนี่ย ก็เป็นรถไฟแบบ หัวรากนะครับผมเป็นตู้นอน JR West จากญี่ปุ่นเหมือนกันนะฮะ ที่เป็นตู้สีขาวแดงนะฮะที่ผมก็ไปเพิ่งรีวิวกันมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะฮะ ก็ไม่รู้นะครับว่า เขาจะเปิดวิ่งยังไงในเดือนหน้า นะฮะหรือจะเปิดวิ่งวันละ2เที่ยวคู่กันไปเลย อันนี้ก็ไม่รู้หรือเปล่านะฮะไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำแบบนี้ไหมนะฮะ ก็ไม่งั้นก็มีแบบหนึ่งก็คือเขาอาจจะ งดเหมือนกันยังไงอ่ะ ก็คืองดวิ่งรถไฟญี่ปุ่น JR ไปเลย แล้วก็เอาคิฮะมาแทน นะฮะเพราะฉะนั้นนะครับก็ต้อง เริ่มในวันที่ 17-18 แล้วก็ 24-25 ธันวานะฮะก็มันเหลืออีก 2 อาทิตย์สุดท้ายนะฮะเพราะว่าตอนนี้ วันที่ 10-11 เที่ยววันที่ 10 วันที่ 11 เนี่ยเขาได้ ขายตั๋วไปแล้วนะฮะหมดไปแล้วนะขายตั๋วหมดไปแล้วนะฮะประมาณนี้นะฮะ ก็รอดูนะครับว่ายังไงเรา ก็ได้แต่คาดหวังรอนะฮะเพราะว่าหลายคนก็ตั้งหน้าตั้งตารอที่จะ ไปเที่ยวกับรถไฟญี่ปุ่นคิฮะนะฮะ เนื่องจากนะครับผม อย่างที่บอกนะฮะ ตั๋วมันขายเต็มไปแล้ว ซึ่งไม่รู้ว่าจะคืนหรือเปล่าถ้าเกิดว่าเปิดทับซ้อนนะ อันนี้ต้องรอติดตามรอความชัดเจนอีกทีหนึ่งเดี๋ยวก็จะมาแจ้งข่าวสารกันต่อนะฮะ ไม่งั้นก็มีอีกวิธีนึงก็อย่างที่บอกนะครับผมวิ่งมาละ2เที่ยว สมมุติว่าขบวน JR เนี่ยก็วิ่ง6โมงเช้าไปเลยเที่ยวแรกนะฮะ ส่วนคิฮะ ก็ตามมาอีกรอบ2ก็อัพสัก8โมงทิ้งระยะห่าง2ชั่วโมง จะเป็นไปได้ไหมอันนี้ก็ไม่รู้นะครับผมไม่ทราบเหมือนกัน นะฮะ เราลองมาดูที่นั่งของรถไฟญี่ปุ่นคิฮะ183กันนะทุกคนนะ ก็ แน่นอนนะครับว่าความจุเนี่ยจุน้อยกว่าแน่นอน ซึ่งถ้าเทียบกับรถไฟแบบ JR และชั้น3นะฮะ ก็นะฮะรถไฟดีเซลรางนะฮะประเภทนี้เป็นรถแบบดีเซลราง ก็ถ้าเกิดว่า ตู้ที่มีห้องขับหัวกับท้ายเนี่ย จะบรรจุที่นั่งได้40ที่นั่งนะครับผม ส่วนตู้โดยสารที่แบบไม่มีห้องขับก็คือตู้โดยสารเลยเนี่ย ได้68ที่นั่งนะครับผมทั้งหมด4คัน ใน1ชุดเนี่ย สามารถพาผู้โดยสารไปได้ทั้งหมด216คนนะครับเท่านั้นเองนะฮะทุกคน ถ้าเทียบกับรถ หัวลาก JR นี่ก็คือความต่างมันต่างกันเลยอ่ะ ก็คือนะครึ่งต่อครึ่งเลยมั้งเนี่ยเกินครึ่งด้วยซ้ำนะฮะ ส่วนเรื่องราคาแน่นอนครับก็ ไม่ทิ้งจากเดิมแน่นอนคิดว่าน่าจะเป็น ราคาที่560บาทนะไปกลับประมาณนี้นะผมคิดว่านะ ก็รถประเภทนี้ก็เป็นรถแอร์นะครับผมรถแอร์ปรับอากาศเลยนะฮะเบาะสามารถปรับเอนได้นะครับผมรวมถึงเป็นห้องน้ำระบบปิดด้วยเวลา เราทำธุระที่ห้องน้ำเนี่ยก็จะไม่เรี่ยราดตามพื้นนะครับผมแต่ถ้าเกิดเป็นรถ JR ก็จะมีป้ายติดหน้าห้องน้ำเลยนะฮะ โปรดกรุณาอย่าใช้ห้องน้ำในขณะ อยู่ในสถานีแล้วก็อยู่ที่เขื่อน ชัดเจนนะครับทุกคน รถประเภทนี้นะครับผมก็มีเครื่องยนต์ในตัวทุกคันนะฮะ เขาสามารถทำความเร็วได้100กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับก็จะทำความเร็วได้ มากกว่ารถไฟแบบหัวลากหรือ JR คันเก่านะครับผม แน่นอนนะครับผมถ้าใครจองทันนี่ถือว่าโหโชคดีมากทุกคนโชคดีมากๆคือแน่นอนนะโชคดีมาก ต่อมานะครับผมส่วนชุดที่2เนี่ย อีก4คันนะ ก็คิดว่าน่าจะแล้วเสร็จเนี่ยประมาณ กลางปี66นะครับผมก็คือกลางปีหน้า คาดว่านะเพราะตอนนี้เขาก็เริ่ม ทำต่อมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผม ก็ไม่ได้หยุดได้หย่อนกันเลยทีเดียวนะนายช่างมักกะสันก็ต้องยกนิ้วให้เลยนะครับสุดยอดนะฮะก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นข่าวสาร ที่จะมาแจ้งให้ทุกคนได้รับทราบกันนะครับผมก็เตรียมตัวรอคอยกันนะฮะ ว่าจะ เปิดขายวันไหนนะครับผม <laughs> รอรุ้นกันและที่สำคัญนะตอนนี้นะฮะสามารถจองตั๋ว รถจักรไอน้ำได้นะครับผมในวันที่ 11 พฤศจิกายนนี้เป็นต้นไปนะฮะ ก็รถจักรไอน้ำนี้ก็เป็นเที่ยวสุดท้ายของปี 2565 นะฮะ วิ่งทีก็ไปเริ่มกันปีหน้าเลยนะครับผม เดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวรอเก็บภาพบรรยากาศมาให้เราได้รับชมกันเนาะสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับผม